อ้าว ว่ามาเลย
ชื่ออุกฤษอุกฤษ อุกฤษชำนาญภัย
ชื่อ
ชื่ออุกฤษชำนาญภัยครับ
อาอุกฤษชำนาญภัย
ครับ
ปัญหาชีวิตนาเวลานี้มีอะไรจ๊ะ
ปัญหาชีวิตก็ไม่ค่อยจะ ไอ สำเร็จอะไรราบรื่นเท่าไหร่ ทั้งเรื่องเงินเรื่องเก็บไข้ได้ป่วย
การงานการเงินการ
การเงินการงานไม่ราบรื่น
ทั้งการเงิน ครับ ทั้ง
อ่าโอเค
เจ็บป่วย
สุขภาพมีเจ็บป่วยเล็กน้อย
สุขภาพของของแม่บ้านไม่ค่อยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
ท่านเทวดา สุขภาพก็ไม่ค่อยจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์การงานการเงินก็ติดขัด รู้ชัดเลยว่ามีเรื่องของการแท้งโดยธรรมชาติหนึ่งคน แต่ในอดีตนี้ เป็นคนที่มีผู้หญิงมาชอบชอบกับผู้หญิงไปหลายคนใช่ไหม
ครับ
แล้วไม่แน่ใจว่ามีแท้งกันบ้างหรือเปล่า เพราะไม่ได้รับข้อมูลเลย กลัวว่าจะมี ผิดพลาดดวงวิญญาณติดตามอยู่ก็อยากจะทราบว่ามีบ้างหรือเปล่ามีจำนวนเท่าไหร่
มีเด็กใช่ไหมท่าน
เด็กที่รู้ว่าแท้งโดยธรรมชาติหนึ่งคนแต่ที่เหลือไม่รู้เลย
เห็นเป็นสองนั่นแหละนะ
อ่าสรุปแล้วมีทั้งรู้และไม่รู้อย่างละหนึ่งเป็นสองคนแล้วยังไง ต้องการยังไงจ๊ะ
ถามข้าหรือถามใคร
ถามโยอุกฤษ
ก็ถาม <coughs> ก็ก็อยากจะ ให้
ให้เขาไปเกิดหรือเปล่า
สงเคราะห์ไปเกิด
อยากให้ไปเกิดเลยท่านเทวดา
ทำบุญให้เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเขาต้องการอะไรครับ
อยากให้เด็กไปเกิดใช่ไหมเล่า
ใช่แล้ว
ต้องรักษาศีลไงท่านเอ๋ย
อ้าวรักษาศีลเลย กี่วันทั้งหมด
เด็กสองคนใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
สามสิบวันนั่นแหละ
พร้อมไม่พร้อม
ก็พร้อมอยู่ครับ
นี่อยู่กับหลวงพ่อใช่ไหม
ครับ
ก็ก็ไปบวชที่นี่เลยสามสิบวัน
ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
ยินดีเปล่า
ยินดีครับ
ยินดีอ้าวยินดีจะไปบวชเลยสามสิบวันให้เด็กน้อย
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
อันนี้เอ่อทั้ง ทั้งสองนี่ก็ไม่ทราบเลยครับผู้หญิงผู้ชาย
ไม่ทราบทั้งสองเลย
เพราะว่ายังเล็ก
ครับหลวงตา
เธอเป็นลูก ที่ เขารู้เลยว่าแท้งหนึ่งคนหรือเป็นลูกที่ไม่รู้ว่าแท้งหรือไม่แท้ง
เป็นลูกแท้งแล้วลูกไม่แท้ว่าเป็นแท้งเป็นผู้หญิง
แท้งอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่ไม่รู้เป็นผู้หญิงที่รู้เป็นผู้ชาย
ครับ
อ่าโอเค สองคนกี่วันเขาจะได้ไปส่งให้เกิดเลยสามสิบวันแล้วกินอะไรบ้างชื่ออะไรบ้าง
ตกลงให้กินก่อนหรือบอกชื่อก่อน
บอกชื่อก่อนก็ได้
อ๋อชื่อน้องเอกครับ
น้องเอกลูกชายแท้น้องเอกเป็นชายอ่า น้องหญิงชื่ออะไร
ชื่อน้องหญิงครับ
น้องเอกกับน้องหญิง
ครับ
โอเค กินอะไรกันบ้างเอกหญิง
กินข้าวหลวงตา
ว่าไป
อยากกินข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง
ข้าวเหนียวส้มตำตามนี้
ครับ ไก่ย่าง ไก่ย่าง
ไก่ย่าง ข้าวเหนียวเปล่า
ข้าวเหนียวส้มตำไงหลวง
ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง
อ๋ออ๋อ ข้าวเหนียวมีอยู่แล้วเป็นอาหารหลัก
ใช่
ตามด้วยไก่ย่าง
กินได้ทุกมื้อไม่เบื่อครับ
ข้าวเหนียวเป็นอาหารหลักตามนี้
ครับ
น้ำหนมตามภาษาชาวบ้าน
เอานมเปรี้ยวด้วยครับ
อ๋อนมเปรี้ยวนมเปรี้ยวอ่านม
นมเปรี้ยว
ครับ
เปรี้ยว
เอาโยเกิร์ตด้วยนะหลวงตา
โยเกิร์ต
อ่าอ่า โยเกิร์ตใช่ไหม
ครับ
ครับ
โอเค แล้วเสื้อผ้าอะไรบ้างชายหญิง
เอาชุดเปียกทั่วไปก็ได้ครับ
เด็กชายหนึ่งชุดเด็กหญิงหนึ่งชุดห้าถึงเจ็ดขวบ
เด็ก ครับ
ครับ
อ่าตามนี้ปล่อยสัตว์อะไรบ้าง
ปล่อยครับหลวงตา
ปล่อยอะไรจ๊ะ
ปล่อยเต่าสักสามตัว กบสามตัวครับ
ตา ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ได้เลยสังฆทานกี่ชุด
สองชุดครับหลวงตา
ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครบหมดเลยอ้าว ได้ของตามที่ต้องการแล้วสามสิบวันนี้จะเริ่มไปบวชเมื่อไหร่
หลวงตา ที่วัดเขามีเลี้ยงไก่ไหมอ่ะ
แล้วจะทำไมจ้าเลี้ยงไก่
มีไก่
อยากเลี้ยงไก่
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 แล้วก็เป็นภาระของพระเอก
เปล่า เอาไปเลี้ยงเพื่อไปบวช
เอาไปเลี้ยงช่วงไปบวช
ช่วงไปบวชแล้วตกลงเขาก็ไม่ต้อง
ก็ไป
ไม่ต้องปฏิบัติเลยดิ
ไม่ปล่อยไว้ในป่า
ไปเลี้ยงไปเลี้ยงช่วยพระอาจารย์ที่วัดก็ได้ครับ
อ๋อที่วัดมีไก่เยอะอยู่แล้ว
พระพระอาจารย์มีไก่เยอะต้องดูแลไก่
อ๋อ
ไก่เป็นสิบสิบตัว
ไปช่วยเลี้ยงไก่ด้วยใช่ไหม
ช่วยเลี้ยงไก่
อ๋อทุกวันนี้เลี้ยงอยู่เปล่า
เห็นไหม
ของพระอาจารย์เนี่ยเลี้ยงอยู่ฮะที่พระวัดพระอาจารย์เนี่ยเยอะ
อ๋อหลวงพ่อมีไก่ให้เลี้ยงอยู่แล้ว อ๋อไม่ต้องไปทำอะไรเลยเอาไก่นั่นน่ะเลี้ยงกันต่อไปเลย
ไม่ต้องซื้อมาให้เลี้ยงหน่อยห้าตัว
อ๋อไปซื้อมาเสริมอีกเหรอ
อ๋อต้องซื้อมาอีกห้าตัวพระอาจารย์
เขาก็มีกันอยู่แล้วไม่พอเหรอ
ไม่พออันนี้คือของพวกหนูไงหลวงตา
อ่าอ่าของเด็กน้อย
อ๋อครับครับ
ไก่ห้าตัวของเด็กน้อยตามนี้
ครับ
ครับ
ไปซื้อลูกเจี๊ยบมาก็ได้ตามนี้
ครับ
ครับ
อ่าเลี้ยงไก่ไปด้วยตามนี้ อ้าวเรียบร้อยไปได้
ครับ ไปแล้วเหรอ
จบแล้วไงจะเอาอะไรกัน
เอาอะไรอีกไหม
เอาว่าเมื่อไหร่ล่ะหลวงตา
อ๋อเขาก็อยู่วัดอยู่แล้วใช่ไหม
ก็ <coughs> ก็อาจจะไปไปมาๆช่วงนี้ครับแต่จะจะเริ่มจริงๆก็ปรับ
เอาแบบไม่ไปไม่มาเลย
จะประมาณสัก เดือนหน้าเดียวครับภายในเดือนหน้า
เดือนหน้าปักหลักเลยนะ
ครับ
ในวัดสามสิบวันไม่ต้องออกมาเลย
มิถุนากรกฎาอาจจะก่อนก่อนที่เดือนสักหน่อยครับเพราะว่ามีพระพระอาจารย์มีภารกิจช่วง
ก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
อาทิตย์นี้
อ่างั้นก็ บอกครอบครัวเลยว่า เป้งสามสิบวันนี้
ครับ
ขออยู่วัดเลย
ครับ
พูดง่ายเป็นผ้าขาวไปเลย ตามนี้
ครับ
เรียบร้อยบ๊ายบายไปได้
ครับหลวงตา
โชคดี
แล้วมันจะได้ไปไหมอะ
ตอบให้มั่นใจหน่อยสิ
โอ้มั่นใจครับ <laughs> มั่นใจ
เขาเป็นคนวัดอยู่แล้วเขาก็วนเวียน
ตั้งใจจะไป
แวะไปเวียนมาอยู่กับวัดอยู่แล้ว
ปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว ก็ เอาได้ได้ได้ครับถ่ายถ่ายไปแล้วตารางถ่ายไปแล้วครับ
ตามนี้
ครับ
บ๊ายบายไปได้แล้ว
ครับหลวงตา
โชคดี
ลาก่อนนะคะหลวงตา
จ้าจ้าจ้าอ้าวต่อไปรายที่สาม
อยาก